ค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ขอโทษที่มาสายนะคะ
ขอโทษที่มาสายโอ้แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ ดูแลตัวเองนะครับปกเสื้อให้เรียบร้อย
ไม่น่าจะใส่นี้ด้วยสิ สมมติว่าแม่เอาการบ้านนี้มาให้นะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอโทษนะคะที่มาสายอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณครูมีอะไรให้ผมไหม
นี่ครับ การบ้านครับ
โอเครู้กันได้สมุดใหม่ เรียบร้อย
เยี่ยมไปเลย
ดูสิคุณครูมันมีรูปดอกไม้ที่ผมชอบด้วยผมชอบปลูกดอกไม้ช่วยพ่อของผม อันนี้ด้วย
ว้าว ว้า
มีเรือผมเคยไปขี่เรือแล้ว
ว ขอให้นักเรียนแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
แล้วผมก็เคยไปทะเลแล้วเห็นไหม มีแหลกด้วย
ว้าว ว้าว
บ๊ายบายนะคะคุณครู
ไปไหนล่ะครับ ไม่เรียนเหรอครับ ไม่เรียนก่อนเหรอครับ
สมมติว่าไอเดียมาก่อนแล้วครูมาทีหลังนะ